แล้วทีนี้ลูกค้าก็หมุนเวียนมานั่งดื่ม เราจะเน้นให้นั่งเราไม่เน้นให้
Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Gone, and this house just ain't no home. Anytime she.
การที่จะให้สถานบันเทิงเปิดให้บริการครบแบบเต็มรูปแบบในช่วง 1 ธันวาคมเนี่ยแต่ในส่วนของเมืองพัทยาเนี่ยเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยววันที่ 1 พยเนี่ย ในส่วนของท่านที่เป็น เลขานุการสถานบันเทิงพัทยาเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับในกลุ่มผู้ประกอบการสถานบันเทิงเมืองพัทยานะครับไม่ว่าจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะอะไรที่จะได้ ทำมาหากินเพิ่มหลังจากหยุดนะครับ หลังจากระลอก 3 นี้มาก็ระยะเวลาเป็น 6 เดือนนะครับถือว่าครึ่งปีถือว่านานมากถามว่าทุกคนก็ลำบากมากนะครับในการตกงานหรือไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะครับข่าวนี้มาทุกคนก็ดีใจนะครับก็ถือว่าโอเคจะได้เห็นแสงสว่างบ้างแล้วแม้จะเล็กน้อยหรือยังไงว่าทุกคนได้มีเป้าแล้วว่าโอเค1 ธันวาคมนี้เราจะได้กลับมาทำหากินอีกครั้งได้มาเปิดบริการนะครับจะได้มีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนะครับในส่วนมุมมองของผมนะครับในฐานะของเลขาสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและการท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับหรือเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งนะครับที่เป็น สถานประกอบการผับนะครับขนาดใหญ่ในเมืองพัทยานะครับก็ ขอแบ่งออกเป็น2มุมมองก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดในมุมมองของผู้ประกอบการของอย่างในตัวผมเองในความคิดส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าเปิด1 ธันวาคมดีไหมผมมองว่าดีนะครับเพราะว่า เมืองเปิดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับ10กลุ่มประเทศที่เสี่ยงต่ำที่ให้เข้ามาก่อนนะครับในวันที่1 พฤศจิกายนนะครับทำให้เราได้มีการ มองรูปแบบมองคาดการณ์นะครับว่าลูกค้าที่เข้ามาเป็นกลุ่มไหนและในกลุ่มผู้ประกอบการสถานบันเทิงรายใหญ่ในการที่จะกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับก็อยู่แล้วจะต้องมีการ renovate ใหม่มีการเรียกตัวพนักงานกลับมานะครับเพราะพนักงานก็จำนวนเป็นร้อยคนอยู่แล้วนะครับพอกลับมาก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอยู่แล้วที่จะต้องให้พนักงานเบิกเงินล่วงหน้าหรือตัวพนักงานเองก็ต้อง ย้ายจากต่างจังหวัดเข้ามาในพื้นที่ก็จะต้องมีการของ เช่าบ้านในการวางเงินมัดจำนะครับผมก็เลยมองว่าในความคิดส่วนผมนะครับถ้าเป็นผู้ประกอบการสถานบันเทิงขนาดใหญ่เขาก็คงเห็นด้วยแล้วก็คงจะรอดูท่าทีว่า1 พฤศจิกายนนี้กลุ่มลูกค้าใช้กลุ่ม target กลุ่มเป้าหมายของเขาหรือเปล่าที่เข้ามาท่องเที่ยวเมืองพัทยามาใช้เงินหรืออะไรยังไงนะครับแต่ทีนี้ผมก็อีกมุมมองหนึ่ง ก็เป็นห่วงกลุ่ม บาร์เบียร์นะครับอันนี้ก็อยากให้ทางรัฐบาลถ้าเกิด มองเขาเป็นเหมือนร้านอาหารเล็กๆหรือจะลองเซิร์ฟเปิดดูก่อน Open Air เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องแอร์อยู่แล้วเพราะกลุ่มพวกบาร์เบียร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Open Air ก็ลองพิจารณาให้เขาเปิดก่อน1 พฤศจิกายนก็ดีนะครับเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เขาก็เดือดร้อนมาหนักและเขากลุ่มลูกค้าของเขาที่เขาอยู่ ในประเทศก็มีอยู่แล้วนะครับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเราที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยก็เขามี target ของเขานะครับก็ลองฝากทางท่านผู้ใหญ่ลองพิจารณาดูนะครับว่า อาจจะผ่อนคลายให้กลุ่มที่เป็นรูปแบบของ Open Air นะครับเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อาจจะ ปิด4 ทุ่ม 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนก่อนลองดูนะครับแล้วก็1 ธันวาคมก็ลองมาเป็นรูปแบบใหญ่นะครับเป็นผับบาร์ผับคาราโอเกะที่เป็น air condition ที่ในการภาวะที่จะเสี่ยงสูงนะครับครับผม
มองว่าจะมีสถานประกอบการในพัทยาเยอะไหมคะที่จะเปิดรับ 1 ธันวาเนี้ยค่ะ
อืม
1 ธันวาคมที่ผมได้พูดคุยนะครับและกับกลุ่มเพื่อนๆผู้ประกอบการนะครับทุกคนพร้อมอยู่แล้วนะครับอย่างของผมเองเนี่ยผมก็จะมีพนักงานที่ดูแลเรื่องของระบบแสงสีเสียงในอาคารเปิดรันระบบทุกอาทิตย์ก็คือ1อาทิตย์1วันเพื่อให้พร้อมใช้ได้เสมอนะครับทีนี้ กลุ่มเพื่อนๆคนอื่นๆผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ผมได้พูดคุยนะครับก็ ทุกคนก็เหมือนกันเขามีการมีลูกน้องที่มีมาเข้ามาทำความสะอาดมาเซตระบบมียามเฝ้าคือพร้อมเปิดนะครับก็ผมมองว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไรที่ เปิด1 ธันวาคมเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ให้นโยบายชัดเจนว่าผับบาร์เปิดได้ผับบาร์คาราโอเกะเปิดได้ไหมแล้วก็มาตรการที่ทางท่านนายกพูดเมื่อคืนว่าเป็นไปตามมาตรการของทางสาธารณสุขคืออะไร นะครับว่าเราโอเคเรารับได้ตรงจุดนี้เปิดได้ไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพร้อมเปิดครับผม
ไอ้คำว่าท่าทีที่รอดูสถานการณ์ก่อนเนี่ยอย่างนักท่องเที่ยว10ประเทศเสี่ยงต่ำเข้ามาเนี่ยสมมุตินะหลังเปิด1 พยแล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามาน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวไทยเนี่ย แล้วเราสถานการณ์ขนาดใหญ่ที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลักเนี่ยเปิดไหม
ก็อย่างที่ผมบอกครับก็ถ้าเกิดเปิด1 ธันวาคมมันก็จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าเนี่ย1 พฤศจิกายนเราจะได้รู้ว่ากลุ่มประเทศ ลูกค้าของเราอย่างเงี้ยอังกฤษจีนหรือเกาหลีหรือรัสเซียอะไรเงี้ยนะครับว่าอินเดียเข้ามาไหมเข้ามาแล้วเขาประเทศทางต้นทางเขาปล่อยให้นักท่องเที่ยวเขาออกมาหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาปล่อยนักท่องเที่ยวโอเคจาก 100% มาสัก 20% เรามองแล้วว่าเราเป็นไปได้เราก็เปิดแต่ถามว่าถ้าเกิด1 พฤศจิกายนเรารอดูละ15 วัน 16 วัน นักท่องเที่ยวที่เขาประกาศรายชื่อมาไม่บินมาเลย เราก็คงจะยังไม่เปิด
อืม
นะครับเพราะเปิดไปไม่คุ้มทุน
อืม
นะครับก็ แต่ก็คงจะไปเป็นพวกร้านขนาดเล็กที่จะเปิดมากกว่านะครับที่ผมบอก กลุ่มผู้ประกอบการ ผับขนาดใหญ่เขาจะมี target เขาอยู่แล้วอย่างกลุ่ม Walking Street เนี่ยเขาจะมีลูกค้าของกลุ่มอินเดียรัสเซียยุโรป ถ้าอินเดียเข้ามาผับอินเดียก็เปิดถูกไหมครับถ้าอินเดียไม่เข้าผับอินเดียเขาไม่เปิดอยู่แล้วเปิดไม่คุ้มทุนนะครับหรือกลุ่มรัสเซียยุโรปอะไรเงี้ยเขาก็จะดูกลุ่ม target เขานะครับก็ถือว่า ก็เป็นอะไรให้เราได้มีโอกาส ได้พิจารณาได้ลองดูสถานการณ์ด้วยอีกทีหนึ่งว่านักท่องเที่ยวแนวโน้มจะเป็นยังไงณเวลานั้นครับ
โอเคขอบคุณครับ